ข้าวเกรียบปากหม้อกินเองง่ายๆนะคะ ตามไปดูวิธีทำเลยค่ะ นี่ติ๋มจะทาน้ำมันกระเทียมเจียวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ ครัวคุณติ๋มพามาเข้าครัวทำข้าวเกรียบปากหม้ออีกแล้วนะคะ ทุกๆคนเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เครื่องมันก็จะมีพริกไทยเล็กน้อยรากผักชี2รากนะคะ แล้วก็จะมีหัวกระเทียม1กลีบนะคะ ประมาณนี้นะที่ติ๋มจะตำเครื่องที่ผัดนะคะ หมูสับ2ขีดนะคะ ติดมันนะคะ ถั่วลิสงโค่2ขีดเหมือนกันนะคะ โค่บดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมแดง5หัวนะคะสับมาเรียบร้อยค่ะ น้ำตาลมะพร้าว2ขีดเหมือนกันนะคะไชโป๊1ขีดนะคะ อันนี้กระเทียมสับ6กลีบนะคะ6กลีบก็กลีบเท่าที่อยู่ในรากผักชีเลยนะคะ ติ๋มสับมาเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมดีนะคะ รากผักชีพริกไทยที่ติ๋มตำมานะคะ กระเทียมนะนี่จะผัดให้มันหอมนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมแล้วก็จะใส่หอมแดงลงไปนะคะ มีกลิ่นหอมดีแล้วต่อไปติ๋มก็จะใส่หอมแดงสับลงไปนะคะ5หัวนะคะ อันนี้ติ๋มสับมาเรียบร้อยนะคะ ผัดให้มันมีกลิ่นหอมเล็กน้อยแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ ให้หมูสุกเป็นบางส่วนแล้วก็ใส่หัวไชโป๊ไปค่ะ หัวไชโป๊หวานนะนี่ติ๋มล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หวานก็ได้เค็มก็ได้นะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ป้อนน้ำให้แห้งนะคะ มันจะมีน้ำนะคะ เวลาเราไปผัดมันจะมีน้ำเยอะนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปติ๋มก็จะตักเอาไว้ก่อนนะคะ เรามาละลายน้ำตาลก่อนนะ น้ำตาลค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 2ขีดนะคะ อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ จะใช้น้ำปลาก็ได้ซีอิ๊วก็ได้เกลือก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าติ๋มไม่ได้ไปผัดตั้งแต่แรกโกหมูมันแข็งนะคะแล้วติ๋มก็เลยแยกผัดอีกทีหนึ่งนะคะ ได้ประมาณนี้ก็เอาหมูที่เราผัดเมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะ ผัดได้ที่ดีแล้วต่อไปก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วบดลงไปนะคะ ถั่วลิสงคั่วบดใส่เลยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ จะป้อนเป็นลูกเลยก็ได้ไม่ป้อนก็ได้นะคะ ติ๋มจะพักตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ อันนี้โตหม้อที่ติ๋มจะใช้นะคะ ติ๋มจะใช้หม้อดินแบบนี้เลยนะคะ จริงๆมันต้องใช้หม้อแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ติ๋มเจาะตูดแล้วนะทำไม่ได้นะคะ ติ๋มจะใช้อันนี้เลยนะคะ ผ้ากระวางของติ๋มนี่คล้ายๆ เหมือนเสื้อนักกีฬานะคะ ถ้ามีเสื้อเหมือนเสื้อนักเรียนก็เสื้อนักเรียนนะเขาว่าดีนะคะ อันนี้ติ๋มไม่มีติ๋มจะใช้ผ้าแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆเสื้อนักกีฬานะมันจะออกลื่นๆนิดนึงนะคะ ยางรัดให้แน่นแล้วก็ต่อไปเราก็มาผสมแป้งเลยค่ะ แป้งเท้ายาม่วมนะคะ ติ๋มจะใส่2ช้อนประมาณนี้นะคะล้นแบบนี้เลยนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ ติ๋มใส่3ช้อนโต๊ะล้นแบบนี้เลยนะคะ แป้งมันสำปะหลังค่ะ ติ๋มใส่2ช้อนนะคะ น้ำ1แก้วไม่เต็มดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตีให้เข้ากันดีนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะมากวางนะคะ ตีเข้ากันดีแล้วก็จะกวางกันนะคะ มันจะไม่เหลวจนเกินไปไม่ข้นจนเกินไปนะคะ พอดีเลยนะคะ อันนี้น้ำหลอกอัญชันนะคะ ชอบสีเข้มมากใส่มาก ชอบสีเข้มน้อยใส่น้อยนะดอกอัญชันนี้นะตามใจชอบเหมือนกันเลยค่ะอันนี้ติ๋มจะทำสีหวานๆพอนะคะ ต่อไปเราก็มานึ่งเลยค่ะ อันนี้ติ๋มจะเจาะให้น้ำระบายออกนะคะ ต่อไปเราก็จะมานึ่งกันค่ะ1กระบวยมันอาจจะเยอะไปนะคะ เพราะว่าปากหม้อติ๋มมันค่อนข้างแคบนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ปิดฝาค่ะ ฝานี่จะเล็กนิดนึงนะคะ ติ๋มจะเปลี่ยนเป็นฝาหม้อแล้วกันนะคะ เอาไม้ไฟเราปาดไว้ค่ะ เป็นเกลียวก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะคะ ถ้าชอบเป็นเกลียวก็ทำเป็นเกลียวเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดแป้งเลยนะคะ สีมันจะไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ สีมันจะอ่อนๆนะ เพราะว่าติ๋มใส่อัญชันน้อยนะคะ เวลามันสุกมันจะเข้มนิดนึงอยู่นะ ปิดฝาไว้ประมาณ4วิหรือว่า5วินาทีนะคะ 4วิหรือว่า5วินาทีแป้งเราสุกเลยเราก็ใส่ไส้แบบนี้เลยค่ะ ไม้ไฟเอาชุบน้ำก่อนนะคะ ก่อนจะมาปาดนะคะ มันจะติดนิดนึงนะคะ ตัวสร้อยเนี่ยติ๋มไม่ได้ป้อนเป็นลูกนะคะ เอาช้อนตักมาได้เลยค่ะ จะป้อนเป็นลูกๆก็ได้นะคะ ติ๋มขออนุญาตทำให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีค่ะทำมาได้เยอะแล้วนะคะ ติ๋มจะมาทาน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะเนี่ย เครื่องเคียงมันก็จะมีผักชีนะคะผักกาดหอมนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีพริก นี่ค่ะตามชอบเลย ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ติ๋มขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ ลองไปทำกินกันดูนะคะถ้าชอบกดคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ